ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับ บ่ายวันนี้นะครับบ่าย3 โมงนะครับจะพาเพื่อนสมาชิกมาดูสวนทุเรียนของผู้พันนะครับสวนจันฉาย บายพัดกาญจนาหล่มสักหล่มเก่านะครับมาดูสวนทุเรียนตัวนี้นะครับปลูก10 ปี 10 ปีบางต้นก็10 ปีบางต้นก็11 ปี12 ปีเรียงลำดับแล้วก็มีแซมมีเสริมบ้างนะครับ มาดูสำหรับต้นนี้เป็นรากคู่นะครับนี่ต้นคู่ ก็ค่อนข้างที่จะโตเร็วประมาณอายุตัวนี้อยู่ที่6 ปีนะครับ ดูกิ่งก็เท่าแขนนะครับเท่าแขนเลย ครับเท่าแขนผมประมาณนี้นะครับกิ่งอุดมสมบูรณ์มาก แต่ละกิ่ง มาดูช่วงนี้เป็นช่วงของอำเภอหล่มสักก็จะเป็นช่วงที่ดอกบานอยู่นะครับเป็นดอกบานบางต้นก็หลายรุ่นนะครับหลายรุ่นตัวนี้นะครับ หมอนทองนะครับก็จะมีดอก บาน กำลังสลัดหมวกนะครับเนี่ยประมาณนี้ก็จะเหลือแต่หางแย้ตอนนี้กำลังเขียวๆอยู่นะครับดอกยังหางยังไม่ไหม้นะครับหางยังไม่ไหม้ยังเขียวอยู่ นะครับ ตัวนี้ก็เขียวออร่าถือว่าสมบูรณ์ทั้งน้ำนะครับทั้งน้ำและปุ๋ยนะครับถือว่าโอเคสมบูรณ์ดีมากนะครับก็ไม่แข็งไม่ดีดมากนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่รอนะครับรอช่วงสักนิดหนึ่งในช่วงนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะให้น้ำได้เพราะว่าเนื่องจากบางช่อบางกิ่งมันมีดอกบานอยู่นะครับนี่ต้นนี้ก็เช่นกัน อย่างนี้นะครับกำลังจะบานก็มีนะครับบานอยู่ก็มีถ้าให้น้ำนะครับมันก็จะมีปัญหานะครับดอกพวกนี้นะครับ ที่หมวกถอดออกไปแล้วนะครับแต่ว่าหางแยกยังขาวอยู่ ถ้าขาวอย่างนี้นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะให้น้ำได้นะครับดอกก็จะร่วงแต่ตอนนี้งดการให้น้ำตอนนี้เสียวอย่างเดียวคือฝนนะครับฝนกลางคืนนี้22 25 องศานะครับแต่ในเวลากลางวันช่วงนี้ก็30 32 องศาก็มีลมโชยๆบ้างนะครับพอตกเย็นก็อากาศจะครึ้มๆดูเหมือนฝนจะตกก็ลุ้นนะครับมีทั้งภาวนาไม่อยากให้ฝนตกนะครับถ้าฝนตกดอกก็มีโอกาสจะร่วงสูงเลยนะครับช่วงนี้ นะครับเนี่ยใบส่วนนี้ยังเป็นใบตันถ้าอยู่อย่างนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับใบตันอยู่นะครับ ใบถือว่าโอเคยังไม่มียอดอ่อนนะครับเพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่อันตรายนะครับในเรื่องของใบอ่อนที่จะแทงแต่ผมเห็นกิ่งนี้รู้สึกว่าจะแทงยอด นะครับ กิ่งนี้ถ้าออกยอดอย่างนี้ไม่โอเคนะครับเนี่ยหางตาอย่างนี้เขาจะดึงอาหารมาเลี้ยงยอดเลี้ยงใบนะครับดูเหมือนกิ่งนี้ แทง ใบอ่อนมาใหม่นะครับ แต่ก็เข้าเขียวแล้วล่ะครับเข้าเขียวนะครับอัดแมกนีเซียมไปก็น่าจะไม่มีปัญหาเพราะว่ามันผ่านแล้วมีเป็นเพียงบางยอดเท่านั้นเองที่เป็นใบดาบหางปลาทูนะครับแต่ถ้าเป็นอย่างนี้พอมาดูนะครับดอกในบริเวณนี้จะไม่มีเลยนะครับไม่มีเขาจะสลัดนะครับเขาจะเอาอาหารไปเลี้ยงใบนะครับอาจจะ อีกเหตุผลหนึ่งก็คืออาจจะเป็นเพราะฝนตกนะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว2 วันนะครับตาที่เป็นตาดอกก็ ฟอร์มตาก็แห้งไปแล้วนะครับเนี่ย ดูเหมือนจะเจริญได้ ถ้าเสริมน้ำเติมน้ำจะได้ แต่พวกนี้ก็จะร่วงนะครับ เนื่องจากว่าอยู่ในคนละรุ่นนะครับ ดอกหลายรุ่นนะครับ ดูกิ่งข้างบนก็มีสลัดไปบ้างนะครับนี่มีสลัดโดนฝนนะครับโดนฝนสลัดก็เหลือบ้างนิดหน่อยนะครับ มะเขือก็มีนะครับเนี่ย ข้างบน บนสูงๆจะไม่มีนะครับ จะไม่มี ก็จะมีแต่กิ่งหลักๆ กิ่งที่อยู่บริเวณข้างล่างนี้นะครับ นี่ บางอันก็ไหม้แล้วประมาณสักครึ่งหนึ่งนะครับ ดอกหลายรุ่นถ้าดอกอย่างนี้จะควบคุมในการให้น้ำค่อนข้างยากนะครับ ดอกอย่างนี้ถือว่านี่ เขียวออร่าดีนะครับนี่ออร่าดีสำหรับดอกนะครับ พอสัมผัสนิดเดียวก็ร่วงนะครับ ช่วงนี้ อุณหภูมิควบคุมน้ำอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ควบคุมน้ำอย่างเดียว ถ้ามีฝนลงนะครับ ถ้าฝนลงถ้ายอดเดินนะครับ ดอกพวกนี้ก็จะร่วงไปนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นหางแย้ก็ตามนะครับ มันก็จะ สะดุ้งเขาเรียกว่ามันสะดุ้งน้ำนะครับเนี่ยเห็นไหมสะบัดนิดเดียวร่วงเลยนะครับเนี่ย นี่คือปัญหาในเรื่องของ ความชื้นที่เรานอกเหนือจากที่เราควบคุมก็คือฝนนะครับ ถ้าฝนลงดินยังชื้นอยู่เปียกอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ต้องงดการให้น้ำนะครับ โดยสิ้นเชิงอาจจะเว้น หรือถ้าให้ได้2วันอาจจะโชยสักประมาณสักครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งก็คือเคยให้40ก็ให้20ถ้าเคยให้1ชั่วโมงก็ลดสัก30ประมาณนี้นะครับ30ก็ครึ่งต่อครึ่งจากน้ำปกติที่เคยให้นะครับ นั่นคือในส่วนของ วิธีการให้น้ำเสียดายน่าจะดูเหมือนจะร่วงนะครับเนี่ยกิ่งนี้ไม่มีเลยนะครับ กิ่งนี้ไม่มีเลย แต่พอผมมาเห็นเนี่ยมันเป็นใบที่เพิ่งแก่ไปนะครับเพิ่งคลี่กลาง แสดงว่าก่อนหน้านี้มันจะเป็นใบประมาณนี้ครับเนี่ย มันเป็นใบดาบ เป็นใบดาบ เป็นใบ อ่อนนะครับ พอดึงอาหารมาเลี้ยงยอดพวกนี้นะครับ ดอกพวกนี้ก็จะฝ่อไปนะครับ ถ้าไม่ฝ่อก็ร่วงนะครับ ที่ออกมาก็จะฝ่อนะครับ ถ้าไม่ฝ่อก็จะเป็นยอดนะครับ ก็จะเป็นใบ ก็เรียกว่าเป็นตาใบนะครับ มี2อย่างหนึ่งถ้ามีน้ำลงเกินฝนตกอาจจะเป็นตาใบนะครับ แต่ถ้างดให้น้ำ อาหารพวกนี้ดึงมาเลี้ยงตรงนี้นะครับ อาหารที่เป็น ฟอร์มดอกนะครับ ก็จะฝ่อไปนะครับ เนื่องจากอาหารไม่ได้เลี้ยง ที่ฟอร์มตาดอกนะครับ จะมาเลี้ยงที่ใบแทน ถ้ากรณีที่ในกิ่งใดหรือต้นใดที่มากกว่า 50% เนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหากับการที่ดอกตาฝ่อ หรือถ้าไม่ฝ่อก็จะกลายเป็นใบนะครับ ประมาณนี้ เนี่ยพวกนี้ก็ยังเสียดายอยู่นะครับ ก็มีรอยฝ่อก็มีครับเนี่ยเป็นฝ่อนะครับ ก็เป็นตาดอกนะครับ แต่ฟอร์มมันฝ่อนะครับ ในส่วนนี้ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ แต่ก็เข้ามาเป็นดอกบานดอกอะไรแล้วเป็นหางแย้แล้วนะครับ ก็กำลังจะไหม้นะครับกำลังจะไหม้ กำลังจะไหม้ก็ถือว่าโอเคอยู่ตอนนี้ก็เจ้าของสวนก็งดน้ำไปก่อน นะครับลุ้นไม่ให้ฝนตกนะครับ ไม่ใช่ลุ้นให้ฝนตกลุ้นฝนไม่ให้ตก ไม่ให้ฝนตกนะครับเนี่ยต้องจุดธูปเทียนบอกแล้วครับ หัวหมูหัวใหญ่ๆนะครับ บนบานศาลกล่าวไม่ให้ ฝนลงถ้าฝนลงนี่ก็แย่เลยนะครับ แต่ถ้ากรณีถ้าประมาณนี้นะครับอาจ ถ้าเป็นกรณีใบแบบนี้นะครับ ก็อาจจะอัดเข้าไปนะครับ ในเรื่องของ สารเคมีแล้วก็อัดด้วยแมกนีเซียมนะครับแคลเซียมแมกนีเซียมนะครับ0ให้2 34ก็ได้นะครับเนี่ย0ให้2 34บวกแคลเซียมแมกนีเซียมฉีดเข้าไปเพื่อให้ใบเร่งแก่ส่วนที่ใบมันอ่อนๆมันก็จะเขียวเร่งเขียวนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวมาดูต้นใกล้ๆกันนะครับ แต่น่าตกใจตรงที่มีใบอ่อนนี่แหละครับ แต่มันก็ใบถือว่ามันสังเคราะห์แสงแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีปัญหาหรอกนะครับ ไม่มีปัญหา แต่มีปัญหาที่เป็นพวกใบดาบนะครับเป็นใบดาบมันดึงอาหารมา แล้วก็ ระวังในเรื่องของฝนนะครับ ดอกสวยมากเลยนะครับ สวย กำลังสวยนะครับกำลังบานด้วยกำลังหางแย้กำลังไหม้ด้วย หางแย้กำลังไหม้นะครับ แต่ติดดอกก่อนหน้านี้ติดดกมากนะครับ แต่มันร่วงนี่ เห็นรอยหมวกร่วงนะครับ เนื่องจากฝนด้วยนะครับ ฝนลงนะครับ ข้างบนติดดกมากเลยต้นนี้น่าจะเป็นปีที่2นะครับ ที่ได้ผลผลิตนะครับ เนี่ยดกมากแต่ละกิ่ง ดกมากเลยนะครับ ขั้วกำลังพอดีนะครับเนี่ยน้ำก็ ไม่มากกำลังได้ที่พอดีนะครับลุ้นอย่างเดียว ภาวนาอย่าให้ฝนลงแค่นั้นเองนะครับ ที่สำคัญก็คือหางแย้นี่แหละครับ ที่มันบานไปแล้วนะครับ2 วัน 3 วันกำลังหมวกกำลังเริ่มถอด บางอันก็ถอดแล้วบางพวงก็ถอดแล้ว นะครับ ก็บางอันก็กำลังเริ่มไหม้นะครับเนี่ยถ้าไหม้อย่างนี้ ถ้าไหม้อย่างนี้กำลังไหม้อย่างนี้นี่กำลังนะครับ ถ้าฝนลงนี่มีโอกาสร่วงสูง ถึงแม้ว่าน้ำจะอุดมสมบูรณ์ก็ตามนะครับ น้ำจะอุดมสมบูรณ์ก็ตาม นะครับ ไม่ได้หมายถึงว่ายิ่งมีน้ำแล้วดอกยิ่งติดดีนะครับทุเรียนไม่เหมือนพืชอื่นๆนะครับ ถ้ายิ่งน้ำเยอะน้ำเกินร่วงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถือโอกาสแวะมานะครับใบพัดกาญจนาก็เลยแวะมาแดดร้อนมากเลย ก็คงจะ อัปเดตให้กับเพื่อนสมาชิกดูไว้ประมาณเท่านี้นะครับ ตอนนี้ก็ลุ้นถ้าดอกประมาณนี้ก็งดน้ำนะครับ ดู รอบใบนะครับ รอบพวกที่เป็นใบพวกนี้ถ้าเขียวอย่างนี้ก็อัด0 5 2 3 4แมกนีเซียมแคลเซียมกำมะถันอัดเข้าไปเพื่อให้ใบมันแก่ขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วยดึงธาตุอาหารนี้ก็ดูแล้วน่าจะเพิ่งฉีดไปนะครับ ดู เหนียวนึบเลยนะครับ เหนียวนึบแล้วก็เขียวมันก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ไม่ห่วงตรงนี้คือไม่มีผลแล้วมีแต่เป็นประโยชน์นะครับ มันเป็นใบอ่อนนะครับ ใบอ่อนแล้วก็เขียวแล้วนะครับ พร้อมสังเคราะห์แสงแล้วก็พร้อมที่จะให้ธาตุอาหารกับพวกนี้ได้ มีอย่างเดียวลุ้นฝนนะครับ ฝนภาวนาไม่ให้ฝนตกนะครับ เพื่อไม่ให้หางแย้พวกนี้มันร่วงนะครับ ถือว่าโอเคแล้วล่ะนะครับ ตรงนี้ กำลังไหม้แต่ถ้ามันไหม้ประมาณสักครึ่งนึงอย่างเงี้ย ก็โอกาสเสี่ยงร่วงอาจจะลดน้อยลงนะครับ บางสวนเขาใช้สารเคมีในการพ่นเข้าขั้วครับ แคลเซียมช่วยนะครับ ช่วยได้เพื่อไม่ให้มันหลุดร่วงง่ายนะครับ แคลเซียมโบรอนนะครับ บางที่ก็ใช้ธาตุตัวอื่นนะครับ อาจจะเป็นอะโทนิกก็ทำให้ขั้วเหนียวนะครับ แล้วแต่สูตรของแต่ละสวนนะครับ ก็จะช่วยเสริมนะครับ อาจจะไม่ได้ 100% แต่ก็ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยประมาณนี้นะครับเนี่ยดอกต้นนี้ดกมากครับ มีดอกบานหางแย้แล้วก็มะเขือพวง ดอกกำลังจะบานก็มีครับ มีอยู่ 3 รุ่นด้วยกันนะครับ ก็รอลุ้นภาวนา งดจากรอให้หางแย้พวกนี้นะครับ ให้ไหม้นะครับ ขึ้นเขียวเขาเรียกว่าขึ้นสีเขียวๆเป็นเกล็ดสีเขียวๆตรงนี้นะครับ แล้วก็ไหม้ประมาณสักครึ่งหนึ่งค่อยตก ถ้าตกมาก็ตก ถ้าตกไม่แรงแล้วก็ตกไม่นานก็จะไม่มีผลต่อการร่วงนะครับ ก็คงจะมีประมาณเท่านี้นะครับ ก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้แดดจ้ามากเลยนะครับ ร้อนเหงื่อแตกพลั่กเลยก็ฝากติดตามไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ